ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
รายการภาษาฝรั่งเศส Dites-moi tout ครั้งที่ 27
Dites-moi.
Bonjour, chers auditeurs, vous allez bien? สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง หวังว่าคงจะสบายดีนะคะ ตามที่ถามเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า vous allez bien? การทักทายใช้ง่ายๆเช่นนี้นะคะ vous allez bien? นี่ถ้าหากว่าเป็นคนสนิทกันใช้ว่า tu vas bien? และการทักว่า bonjour ท่านผู้ฟังคงพูดได้อย่างติดปาก สวัสดี ขอทบทวนนะคะ ถ้าหากว่าเราพูดกับผู้ใหญ่ เมื่อลงท้ายด้วยค่ะหรือว่าครับ ในภาษาฝรั่งเศสจะใช้ว่า bonjour monsieur เมื่อเราพูดกับผู้ชาย bonjour madame พูดกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว หรือว่าผู้หญิงที่สูงอายุ bonjour mademoiselle พูดกับผู้หญิงสาว นี่ถ้าหากว่าพูดกับเพื่อนนะคะ เราก็ใช้ bonjour เฉยๆ หรืออาจจะเรียกชื่อเขาด้วยเช่น bonjour สมศรี ก็เป็นการทบทวนสำหรับผู้ที่เพิ่งจะพบภาษาฝรั่งเศส จะได้ใช้เป็นได้อย่างถูกต้องนะคะ ส่วนคำว่า cher แปลว่าที่รัก auditeur แปลว่าผู้ฟัง ดังนั้น chers auditeurs คือท่านผู้ฟังที่รัก รายการ Dites-moi Tout หรือว่า Tell Me Everything เป็นการนำภาษาเพื่อการสื่อสาร มาให้ท่านผู้ฟังได้รู้จัก เรื่องราวของเราจะต่อเนื่องกัน โดยมีจิเซลเป็นตัวเอกของเรื่อง เธอมี un mari et deux enfants มีสามีแล้วก็มีลูกสองคน เราดำเนินเรื่องมาถึงสามีและลูกชายหญิงของจิเซลไปที่ à la campagne เพราะว่าจิเซลบอกไว้ว่าเธอต้องไปบรูเซลก็คือบรัสเซลกับเจ้านาย ตอนนี้สามพ่อลูกก็ไปยัง à la campagne แล้วก็ไปเที่ยวกันเชรากับกิโยมก็อยู่บ้าน คุยกันตามประสาพ่อลูก บทสนทนาที่เราจะได้ฟังต่อไปนี้อยู่ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า 62 ค่ะ
Guillaume?
Oui.
Tu sais, je t'ai vu avec une fille la semaine dernière.
Ah bon? Comment elle était?
Très jolie, brune, pas très grande, et des yeux verts.
C'est peut-être Giovanna?
Peut-être.
Sûrement.
Mais qui est Giovanna?
Une Italienne.
C'est ta petite amie.
C'est une amie.
Guillaume, comment vont tes études?
Je ne sais pas, comme ci, comme ça.
Tu sais, Guillaume, les études, c'est important. Plus important que les filles.
C'est aussi plus important que les garçons.
Mais pourquoi est-ce que tu dis ça?
Demande à Gudule.
เจราเริ่มต้นคุยกับลูกโดยการเรียกชื่อ เพราะว่าเห็นเขาไม่ได้หันหน้ามามองดูพ่อนะ กิโยม ซึ่งในการขานรับ เราใช้อุ๊ยคือครับ หรือว่าฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือขาหรือขานั่นเอง ตรงกับภาษาอังกฤษว่า yes ใครเรียกเราก็ตอบเช่นนี้แหละค่ะว่าอุ๊ย แล้วเจราก็เริ่มต้นพูดว่า ลูกรู้ไหม tu sais นี่เป็นสำนวนในการที่ขึ้นต้นประโยคเวลาที่จะพูดอะไรกับใครนะคะ tu sais แล้วบอกว่าพ่อเห็นลูกกับสาวน้อยคนหนึ่งนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Je t'ai vu avec une fille la semaine dernière. เนื่องจากว่า la semaine dernière แปลว่าสัปดาห์ก่อน สัปดาห์ที่แล้ว เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาจึงใช้ว่า je t'ai vu ซึ่งบอกว่าพ่อเห็นลูกเป็น le passé composé ลูกชายก็ย้อนถามด้วยคำถามที่เราพูดกันบ่อยมากทีเดียวนะคะว่าแล้วครับ Ah bon แล้วถามว่าเธอผู้นั้นเป็นอย่างไร คือถามลักษณะของผู้หญิงที่พ่อเห็น Comment elle était นี่เป็นลักษณะของภาษาพูดโดยทั่วๆไปนะคะ ซึ่งถ้าจะให้สละสลวยขึ้นมา ใช้ได้ทั้งในภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียน เราสามารถจะใช้ว่า Comment était-elle? Comment était-elle? แต่ทั่วๆไปเนี่ยนะเราก็ใช้อย่างนี้ Comment elle était ได้เหมือนกัน พ่อก็ตอบลูกว่าสวยมาก très jolie นี่เป็นลักษณะของการสนทนาตอบสั้นๆ เท่านี้นะคะ นี่ถ้าหากว่าตอบเต็มประโยคก็จะเป็น Elle était très jolie. แต่ในการสนทนานั้น เราไม่ต้องพูดมากตอบสั้นๆก็พอ แล้วพ่อก็ขยายความต่อว่า brune ขอทำความเข้าใจตรงนี้สักนิดหนึ่งคำว่าสีน้ำตาลนั้น อย่างเช่นกระเป๋ารองเท้ากระโปรง สีน้ำตาลเราจะใช้คำว่า marron สะกดด้วย M A R O N marron แต่ brun brune มักจะใช้บอกลักษณะของผู้ที่มีผมสีเข้ม ตรงกันข้ามกับ blond blonde คนที่ผมสีทองสีบลอนด์นะคะ ดังนั้นถ้าได้ยินคนก็บอกว่า Tu préfères la brune ou la blonde เธอชอบคนผมสีเข้มหรือว่าผมสีทอง ตามปกติแล้วฝรั่งนั้นเนี่ยนะคะ เวลาที่เขาจะบรรยายถึงใครสักคนหนึ่ง ลักษณะของสีผมสีในตาเนี่ยจะเป็นลักษณะเด่นมากทีเดียว อย่างเช่นที่จิราอธิบายลักษณะของเด็กสาวคนนั้นว่าเจ้าหล่อนเป็นคนที่ลักษณะที่แปลกจากคนอื่นที่เห็นได้เด่นชัด pas très grande แล้วก็บอกว่าในตาสีเขียว et des yeux verts เห็นใกล้ชิดขนาดเห็นสีของในตา แต่ลูกชายกลับไม่เห็นพ่อเลยนะคะ จากที่เจราบรรยายมาก็คือ Elle est très jolie, elle est brune, elle n'est pas très grande et elle a des yeux verts. แต่ก็พูดสั้นๆ ได้เพียงว่า très jolie, brune, pas très grande et des yeux verts นี่เป็นลักษณะของการใช้ภาษาเวลาที่เราคุยกัน ลูกชายพอฟังคำบรรยายเท่านี้ ก็บอกว่าอาจจะเป็นโจวาน่านะครับ C'est peut-être Giovanna พ่อเลยแกล้งย้อนถามว่าอาจจะเท่านั้นน่ะเหรอลูก Peut-être ลูกชายก็เลยรีบตอบว่าอ๋อแน่ครับ ใช่ sûrement เป็นการรับว่าผู้ที่พ่อเห็นนั้นคือโจวาน่านั่นเอง เรามาฟังบทสนทนาช่วงนี้ด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Guillaume?
Oui.
Tu sais, je t'ai vu avec une fille la semaine dernière.
Ah bon? Comment elle était?
Très jolie, brune, pas très grande, et des yeux verts.
C'est peut-être Giovanna?
Peut-être.
Sûrement.
พ่อถามต่อไปอีกว่า แล้วโจวานาเนี่ยเป็นใครกันล่ะ Mais qui est Giovanna การถามว่าบุคคลนั้นๆคือใคร เราใช้ง่ายๆแบบนี้นะคะว่า qui est Giovanna คำตอบของลูกชายก็สั้นๆเหมือนกันว่าเป็นคนอิตาเลียน คือโจวาน่าเป็นคนอิตาเลียน une Italienne ขอให้สังเกตตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ในภาษาฝรั่งเศสนั้นในการเขียนแตกต่างจากในภาษาอังกฤษบ้าง ตามปกติถ้าหมายถึงคนชาติต่างๆ เวลาที่เขียนจะเขียนขึ้นต้นด้วยอักษรตัวใหญ่ เช่นเดียวกับชื่อประเทศ แต่ถ้าหมายถึงภาษาลักษณะของคำคุณศัพท์เกี่ยวกับชาตินั้นๆ จะเขียนขึ้นต้นด้วยอักษรตัวเล็ก ไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษนะคะ จะเขียนขึ้นต้นด้วยอักษรตัวใหญ่เสมอ นั้นที่เราพบ une Italienne หมายถึงชาวอิตาเลียน ตัว E จึงเป็นอักษรตัวใหญ่ พ่อเลยถามตรงๆ เพราะว่าดูท่าทางสนิทสนมกันมากว่า C'est ta petite amie เป็นคู่รักของลูกเหรอ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า girlfriend คำว่า boyfriend คือ un petit ami ลูกชายก็ตอบว่า c'est une amie เป็นเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ คือยังไม่ยอมรับนะคะ พ่อก็เลยถามถึงเรื่องการเรียนว่ากิโยม Comment vont tes études การเรียนของลูกเป็นยังไงบ้าง ท่านผู้ฟังสังเกตการใช้ verbe aller ไหมคะ เราเคยพบว่าใช้กับการถามทุกสุข อย่างเช่นบอกว่าพ่อเธอเป็นยังไงบ้าง คือถามทุกสุขของพ่อ พ่อของเพื่อนนะ Comment va ton père ถ้าถามถึงทั้งพ่อทั้งแม่ Comment vont tes parents นี่เมื่อพบเชราถามลูกชายว่า Comment vont tes études ไม่ได้ถามทุกสุขแล้ว แต่เป็นการถามเรื่องราว อาจจะใช้ถามคนป่วย เช่นทราบมาว่าเขาเคยปวดท้อง พบหน้ากันอาจจะถามว่า กระเพาะอาหารตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Comment va votre estomac คู่สนทนาอาจจะตอบว่ากระเพาะอาหารของผมดีขึ้นมาก Mon estomac va beaucoup mieux หรือเราอาจจะถามถึงธุรกิจการงานนะคะ ว่ามันดำเนินเป็นยังไงบ้าง Comment vont vos affaires อาจได้รับคำตอบว่าดีก็ไปเรื่อยๆไม่มีปัญหา Ça va ดังนั้น verbe aller จะใช้ได้ในการถามตอบ เกี่ยวกับสุขภาพ กิจการงาน ใช้ในการทักทายเมื่อสวัสดีแล้วก็ถามทุกสุข ลูกชายก็ตอบว่า ผมไม่ทราบนัก คือไม่แน่ใจนัก เรื่องเกี่ยวกับการเรียนของตัวเอง ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละครับพ่อ Je ne sais pas comme ci comme ça หลายๆท่านคงจะชินสำนวน comme ci comme ça นะคะ แล้วก็เหมือนกับที่เราจะพบกันต่อไปนะคะว่าแปลว่าอะไร แล้วก็อีกสำนวนหนึ่งในภาษาอังกฤษว่า I don't know เราพบกันบ่อยบ้างทีเดียวเลยว่า je ne sais pas je ne sais pas ผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ทราบไม่แน่ใจ แล้วก็ที่เราพบมาว่า comme ci comme ça การใช้ comme ci comme ça เหมือนในภาษาอังกฤษว่า so so ใช้กับคนสนิทกันเท่านั้นนะคะ เป็นการตอบรับเมื่อคนถามทุกสุขด้วย เช่นเราถามเพื่อนว่าเป็นไงสบายดีเหรอ Tout va bien อาจได้รับคำตอบว่าก็งั้นงั้นแหละเหมือนเดิมนั่นแหละ คือเซ็งนิดๆอะไรอย่างนั้นนะคะ Comme ci comme ça ชคาก็เลยบอกว่า ลูกรู้ไหมกิโยม การศึกษานะสำคัญนะลูกสำคัญกว่าพวกเด็กสาวนะ Tu sais Guillaume, les études c'est important, plus important que les filles. ลูกชายก็เลยย้อนว่า มันก็สำคัญมากกว่าผู้ชายเหมือนกัน C'est aussi plus important que les garçons. พ่อก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพูดถึงว่า คือเตือนลูกว่าเรียนหนังสือนะ อย่าไปสนใจเด็กผู้หญิงให้มากนัก ลูกชายกลับย้อนว่า ก็ไม่สำคัญไปกว่าเด็กผู้ชายเหมือนกัน Mais pourquoi est-ce que tu dis ça? ทำไมลูกพูดอย่างนั้นล่ะ ลูกชายไม่ตอบตรงๆนะคะ แต่บอกว่า พ่อก็ไปถามกูดุลดูสิครับ Demande à Gudule. กิโยมพูดเป็นในๆนะคะมันจะบอกว่า ดีแต่มาเตือนลูก ลูกชายเป็นห่วงลูกชายและลูกสาวล่ะกูดุลก็มีเพื่อนผู้ชายเหมือนกัน ไม่ใช่แต่เขานะที่มีเพื่อนผู้หญิง เรามาฟังบทสนทนาช่วงนี้ด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Mais qui est Giovanna?
Une Italienne.
C'est ta petite amie.
C'est une amie.
Guillaume, comment vont tes études?
Je ne sais pas, comme ci, comme ça.
Tu sais, Guillaume, les études, c'est important. Plus important que les filles.
C'est aussi plus important que les garçons.
Mais pourquoi est-ce que tu dis ça?
Demande à Gudule.
หวังว่าคงจะเข้าใจในบทสนทนานี้นะคะ เป็นคำศัพท์ง่ายๆ ที่เรานำมาให้จะเห็นว่าในการที่เขาใช้ภาษาในชีวิตประจำวันนั้น ถ้าหากว่าเราสังเกตแล้วก็มันอ่าน ถ้าหากว่าเรียนภาษาฝรั่งเศสกับเพื่อนด้วยกัน ก็ลองแสดงบทบาทเป็นชิรากับกิโยม เป็นจิเซล จะทำให้เราใช้ภาษาได้ถูกต้องนะคะเพื่อจะจำรูปประโยคได้ แต่นี่เรามาทบทวนคำศัพท์ที่พบกันมาแล้วแต่ได้ให้เป็นข้อสังเกตไว้ในท้ายเอกสารประกอบการรับฟังหน้า 63 คำแรกก็เห็นจะได้แก่ la semaine dernière ตรงกับภาษาอังกฤษว่า last week สัปดาห์ก่อน สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งในภาษาพูดของภาษาไทยเราเนี่ยบอกอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งไม่ได้หมายถึงวันอาทิตย์เท่านั้น บางทีเราก็บอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หมายถึงทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ภาษาฝรั่งเศสจะใช้ว่า la semaine dernière นี่เราเคยพบคำว่า le petit-fils กับ la petite fille หมายถึงหลานของปู่ย่าตายาย คราวนี้มาพบ une petite amie คำว่า amie แปลว่าเพื่อนใช่ไหมคะ une petite amie แปลว่า girlfriend ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็น un petit ami ดังที่ได้พบเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็คำว่า comme ci comme ça ได้ให้ไว้ข้างล่างอีกเหมือนกันนะคะว่า so so คือไปเรื่อยๆ อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ สิ่งที่จะขอให้ดูด้วยกันคือเรื่องของ l'imparfait ต่อจากเมื่อครั้งที่แล้ว จากประโยคที่กิโยมถามพ่อว่า Comment elle était? เห็นคำลงท้ายของ verbe นะคะคือ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
it
กระทรวงศึกษาธิการ
นี่ดูในเอกสารประกอบการฟังไปด้วยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็น verbe ลงท้ายด้วย it บอกได้เลยล่ะค่ะว่าเป็น l'imparfait แล้วก็ตัวที่จะเหมือนกันคือตัวแรกนะคะ ในที่นี้คือ A กับ T เรามารู้จักอย่างละเอียดด้วยกัน ครั้งที่แล้วบอกไว้ว่าการกระจาย verbe ในตอน imparfait นั้น 99.99% เราจะนำมาจาก présent ของ nous แต่ว่า verbe être เป็นพิเศษ ให้ตัวอย่างการกระจายในรูปประโยคที่สมบูรณ์ไว้เพื่อว่า เวลาที่ท่านผู้ฟังใช้จะใช้ได้เป็น ไม่ใช่ได้แต่ verbe อย่างเดียวนะคะ อย่างเช่นที่ให้ไว้คือ j'étais content ฉันดีใจมากแสดงว่าผู้พูดนั้นเป็นผู้ชาย Tu étais où? เธอไปอยู่เสียที่ไหน Il était jeune เขายังหนุ่มอยู่นะในตอนนั้นน่ะ Nous étions seuls เราเคยอยู่กันเพียงลำพัง Vous étiez malade? คุณป่วยไปเหรอคะ Ils étaient à Bruxelles. พวกเขาเคยอยู่ที่บรุกเซล นี่เป็นตัวอย่างการใช้ l'imparfait ของ verbe être ก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้ว เราจำเฉพาะประโยคประโยคนึงไว้ คืออาจจะจำของ je ไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัว terminaison ตามประธานเท่านั้น เห็นไหมคะว่า เมื่อเราได้หลักเป็นข้อสังเกต จะเห็นว่าไม่ยากเลย เหลือแต่เพียงว่ามันอ่านออกเสียง แล้วก็สังเกตว่า verbe ตัวไหน ที่เห็นแล้วมาทำ imparfait แล้วอย่าลืมนะคะว่า l'imparfait นั้น เราจะใช้บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ใช้ช่วงระยะเวลาอย่างเช่นบอกว่า Quand j'étais jeune เมื่อตอนที่ฉันยังเด็กอยู่ ตอนนี้เรามาฟังบทสนทนาระหว่างพ่อลูกด้วยกันโดยตลอดอีกครั้งค่ะ
Guillaume?
Oui.
Tu sais, je t'ai vu avec une fille la semaine dernière.
Ah bon? Comment elle était?
Très jolie, brune, pas très grande, et des yeux verts.
C'est peut-être Giovanna?
Peut-être.
Sûrement.
Mais qui est Giovanna?
Une Italienne.
C'est ta petite amie.
C'est une amie.
Guillaume, comment vont tes études?
Je ne sais pas, comme ci, comme ça.
Tu sais, Guillaume, les études, c'est important. Plus important que les filles.
C'est aussi plus important que les garçons.
Mais pourquoi est-ce que tu dis ça?
Demande à Gudule.
คนที่พี่ชายเอ่ยถึงมาถึงพอดีเลยค่ะ พ่อก็เลยถามไถ่เรามาฟังบทสนทนาด้วยกัน ปรากฏอยู่ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า 64 ค่ะ
Gérard et Gudule.
Gudule, où étais-tu?
Chez Madame Grimaud.
Mais alors, où est le lait? Où sont les œufs? Où est le beurre? Où est le fromage?
Elle n'en avait plus.
Tu en es sûre?
Oui, oui.
Mais tu es toute sale.
Je suis allée faire un tour.
Toute seule?
Oui, oui.
Et en plus, tu es toute rouge.
C'est l'air de la campagne.
พอเห็นหน้าลูกสาวเจราเสียงค่อนข้างแข็งเลยนะคะเพราะมีได้ข้อมูลบางอย่างมาจากลูกชาย ถามว่า ไปอยู่เสียที่ไหนมา เห็นไหมคะ คงจะสังเกตการใช้ l'imparfait ที่พบกันมาเมื่อสักครู่นี้ การหายไปของลูกสาวใช้เวลา เขาจึงใช้ l'imparfait Gudule, où étais-tu? ได้รับคำตอบจากลูกว่าอยู่ที่บ้านมาดามคริโม ตอบสั้นๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องทวนประโยค บอกว่า chez Madame Grimaud พ่อเห็นลูกกลับมามือเปล่า เลยถามถึงสิ่งที่ลูกบอกว่าจะไปซื้อเพื่อมาทำเครปคงจำได้นะคะคำนามต่างๆนั้น ได้นำมาพูดอีกครั้งหนึ่ง หมายถึงสิ่งที่กุดุลจะซื้อคราวนี้ชราจึงใช้หลัก défini โปรดสังเกตนะคะ Mais alors, où est le lait? Où sont les œufs? แล้วไง นมอยู่ที่ไหน ไข่อยู่ที่ไหนล่ะ Où est le beurre? Où est le fromage? เนยอยู่ไหน เนยแข็งอยู่ไหน ตรงนี้นิดนึงนะคะบ้านเราเนี่ยใช้คำว่าเนยหมดเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราจะชินก็คือ เนยที่มาทำอาหาร ที่เป็นมีรสเค็มรสจืดอะไรอย่างนั้น หรือมาทาขนมปัง แต่ว่าในภาษาฝรั่งเศสเขาจะมีแตกต่างกันระหว่าง le beurre กับ le fromage le beurre เนยเหลวอย่างที่เรียนให้ทราบสักครู่นี้นำมาทำขนมทำกับข้าว ส่วน le fromage รับประทานต่อจากอาหารหลักนะคะ ก่อนจานหวานที่เคยเรียนให้ทราบแล้วว่า เขารับประทาน fromage กันมากทีเดียว แล้วที่เขาบอกว่าเขาคุยว่าใน1 ปีเขาสามารถจะรับประทาน le fromage โดยไม่ซ้ำกันเลยได้นะคะ นี่เมื่อเจราถามว่า où เป็นการซ้ำตลอดเวลา เป็นการจงใจว่าอยู่ไหนล่ะ ลูกสาวก็บอกว่า elle n'en avait plus. Elle ในที่นี้หมายถึงมาดามกริโม ว่ามาดามกริโมไม่มีแล้วไม่มีพวกนี้พอถามด้วยสำนวนที่คุ้นกันมากตั้งแต่เอกสารบทที่หนึ่งด้วยซ้ำไป ลูกแน่ใจเหรอ Tu en es sûre? ลูกสาวรีบตอบรับทีเดียวแล้วค่ะพ่อสังเกตอีกว่าลูกสาวนั้นเลอะเทอะไปหมดสกปรกมาก Tu es toute sale. ลูกสาวก็บอกว่าก็หนูไปเดินเล่นมา Je suis allée faire un tour. พ่อเลยย้ำว่า ไปคนเดียวเหรอ Toute seule?
ลูกสาวก็ยืนยันอีกนะคะ พ่อก็สังเกตต่ออีกว่ายิ่งกว่านั้น ลูกสาวนั้นหน้าตาแดงก่ำทีเดียว Et en plus, tu es toute rouge. ลูกสาวก็ตอบว่าก็เป็นเพราะอากาศชนบทนะคะ C'est l'air de la campagne. นั่นก็เป็นข้อแก้ตัวของลูกสาว แต่นี้เรามาดูข้อสังเกตที่ให้ไว้ใน ท้ายหน้า 64 นะคะ ที่เราพบมาจากใน dialogue คำว่า toute ในที่นี้เป็นประโยคที่พ่อพูดกับกุดูลว่า tu es toute sale กับ tu es toute rouge เราสามารถจะใช้ tout กับ toute แทนคำว่า très ได้ แปลว่ามาก แต่มีความเข้มมากคำว่า très เมื่อใช้กับ rouge เราจะใช้ toute rouge หน้าแดงจัดทีเดียว นั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่บอก tu es tout rouge พูดกับผู้ชายนะคะ tu es toute rouge หมายถึงหน้าแดง ซึ่งเวลาเขียนถ้าเป็น ผู้ชายแล้วก็ตัดจากที่เราพบของ toute rouge กับ toute sale อย่างเช่นถ้าเราหมายถึงกิโยมก็บอกว่า tu es tout sale, tu es tout seul, tu es tout rouge แต่เมื่อเราพบกับในบทสนทนานี้นะคะ เขาหมายถึงกุดูนเป็นผู้หญิงจะเป็น toute sale, toute rouge นั้นในเอกสารประกอบการรับฟังได้ให้เป็น tout กับ toute เหมือนกันทั้ง sale ทั้ง seul แล้วก็ rouge เรามาฟังบทสนทนาระหว่างเชรากับลูกสาวด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Gérard et Gudule.
Gudule, où étais-tu?
Chez Madame Grimaud.
Mais alors, où est le lait? Où sont les œufs? Où est le beurre? Où est le fromage?
Elle n'en avait plus.
Tu en es sûre?
Oui, oui.
Mais tu es toute sale.
Je suis allée faire un tour.
Toute seule?
Oui, oui.
Et en plus, tu es toute rouge.
C'est l'air de la campagne.
ท่านผู้ฟังคะสิ่งที่อยากจะให้เป็นข้อสังเกตในช่วงตอนนี้ ก็คือว่าในการที่ใช้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต ในที่สุดเราก็พบ le passé composé กับ l'imparfait ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่ได้ใช้ช่วงระยะเวลา เราก็จะใช้เป็น passé composé อย่างเช่นในการที่เราเดินออกไปจากห้อง การก้าวออกไปมันก็คำว่าออกเนี่ยมันก็เสร็จสิ้นไปแล้วใช่ไหมคะ หรือการที่เราออกจากบ้านเราไปเนี่ย je suis allé เวลาที่เรามาเล่าให้ฟัง การที่เราออกไปมันก็เสร็จสิ้นลงไป แต่ถ้าหากว่าเราจะอยู่บ้านใคร เราทำอะไร มันจะใช้ช่วงระยะเวลาอย่างเช่นบอกเมื่อวานนี้ ฉันอยู่ที่บ้านเพื่อน คือการที่ไปถึงบ้านเพื่อนเราคงไม่ได้ไปถึงแล้วก็สวัสดีแล้วก็ออกมาถึงกระนั้นก็ตามในการทักทายกับเพื่อนก็คงใช้เวลา ดังนั้นเป็นการสรุปว่า เวลาที่ท่านผู้ฟังจะใช้ บรรยายเหตุการณ์ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วในอดีต ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ เสร็จสิ้นลงไปไม่ใช้เวลา เราจะใช้เป็น passé composé คงจะจำกันได้นะคะ passé composé เรามีคำกริยาช่วยอยู่2ตัว ก็คือ verbe avoir กับ verbe être ถ้าเป็นเขาเรียก verbe de mouvement คือถ้าเป็น เหตุการณ์ที่มันเคลื่อนที่แม้กระทั่งการเกิดการตายถือว่าเราเคลื่อนนะการที่เรามาเกิดเรามาจากโลกไหนก่อนก็ไม่ทราบแล้วก็มาเกิดในท้องแม่ถือว่าเคลื่อนมาหรือกระทั่งการตายก็ตามพอเราตายไปวิญญาณเราอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบเป็นการเคลื่อนที่ การออกการเข้าการไปการเดินทาง ไปที่ใดที่หนึ่งถือว่าเป็นการเคลื่อนที่ มีอยู่แค่10กว่าตัวเท่านั้นแหละค่ะ เราจะใช้กับ verbe être นอกนั้นแล้วอีกพันกว่าตัว เราจะ conjuguer กับ verbe avoir ดังนั้นขอเรียนเสนอแนะว่า เราจำ verbe ที่จะกระจายกับ verbe être ไว้เท่านั้น แล้วเรียนให้ทราบมีแค่10กว่าตัวจริงๆเลยค่ะ นอกนั้นแล้วกับ verbe avoir นั่นเป็นเรื่องของ passé composé แต่ถ้าหากเป็น imparfait verbe ใดๆก็ตาม เมื่อหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วใช้ช่วงระยะเวลา เราจะใช้เป็นtemps imparfait และเมื่อสักครู่นี้ เราได้ให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายแล้วนะคะ ว่าลงท้ายอย่างไรบ้าง ซึ่งของ je ก็เป็น res ของ tu ก็ is เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นหลักสังเกตอีกนิดหนึ่งถ้าของ je ของ tu ลงท้ายด้วย s ของ il กับ elle เอกพจน์จะเปลี่ยนเป็นตัว t ทันทีเลยนะคะ ของ nous ก็เป็น ions ของ vous เป็น iez ของ il elle พหูพจน์เป็น rent แค่นี้แหละค่ะไม่ได้ยากเลยเห็นไหมคะ นั่นเป็นลักษณะของการใช้ อย่าลืมนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะ conjuguer verbe ได้ ขอให้จำประโยคเป็นรูปเต็ม มิฉะนั้นเราได้แต่ verbe เราเข้าประโยคไม่เป็นมันจะใช้ประโยชน์ไม่ได้เท่าไหร่ แล้วก็เวลาที่เมื่อจบรายการของเราแต่ละครั้ง อยากจะขอเรียนว่าทบทวนในทันทีเลย ที่ให้ข้อสังเกตในท้ายเอกสารเพื่อว่าเวลาท่านมีเวลาว่าง จะได้ นำไปรวบรวมแล้วก็ไปใช้ได้ต่อไปนะคะเคย เรียนเสนอแนะตั้งแต่ต้นรายการ บทแรกๆด้วยซ้ำไปว่าน่าจะมีสมุดหรือกระดาษอะไรก็ตาม ถ้าเป็นลักษณะของ verbe ก็เป็นอยู่ของ verbe ด้วยกัน อะไรที่เป็น expression คือเกี่ยวกับสำนวน ก็อยู่ต่างหากด้วยกัน สะสมไปเรื่อยๆจะได้เป็นตำราที่เรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ เล่มหนึ่งสำหรับตัวเองเลยทีเดียวละค่ะ เราก็จบบทที่ 10 ซึ่งเราใช้สำนวนใหญ่มากมาจาก verbe pouvoir แล้วก็ได้นำการกระจาย verbe pouvoir มาให้นะคะ ในตอนต้นบทที่ 10 แล้ว หวังว่าคงจะหาเวลาได้ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เวลาของ Dites-moi Tout สำหรับวันนี้ก็เห็นจะหมดลงแล้วล่ะค่ะ คงจะต้องพบกันครั้งต่อไป เราจะได้นำสำนวนเกี่ยวกับ verbe devoir มาพบกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Au revoir, à bientôt.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.